คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ใครที่อยากจะเดินทางมาหา หรือไปกับคุณ อ่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ หมุนโลก <laughs> นะคะเคสที่อาจจะเป็นลักษณะการที่เดินทางที่ว่าเนี่ยหมายถึงว่านะคะ ถ้าอยู่ไกล อาจจะเดินทางมาหาคุณ หรือไปกับก็หมายถึงว่าเดินทางไปในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อ่ะ เป็นยังไง เป็นคนที่มีความแข็งนะคะ ในตัว เป็นคนที่หัวแข็ง หัวดื้อ มีความหยิ่ง ความทะนงตนนะคะ อาจจะเป็นคนที่อ่อนนอก แข็งในได้ด้วยเช่นกันนะ แล้วช่วงนี้ตอนนี้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะเข้มแข็งขึ้นแบบมากๆ เยอะเลยค่ะนะคะ และเหมือนว่าคุณน่ะอาจจะเป็นกำลังใจอะไรสักอย่างให้เขาด้วย ที่ทำให้เขาค่ะนะคะ อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นหรือเป็นกำลังใจให้เขาเข้มแข็งขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ บางเคสบางกรณีเนาะใครที่อยากเดินทางมาหาหรือไปกับคุณ เป็นคนที่ตอนนี้เขาอาจจะมองว่าคุณช่างดูแบบ ดูมีแบบเสน่ห์ดูมีแบบว่าแรงดึงดูดใจมากๆเลยค่ะ แล้วเขาอยากจะใกล้คุณมากๆ หรือไม่งั้นอย่างในหนึ่งก็คือ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไปติดลุ่มหลง หรือถูกดึงดูดด้วยอะไรบางสิ่ง เช่น งาน เงิน เกม หรือบุคคล แต่ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกว่าดึงดูดและเย้ายวนเขามา อาจจะเป็นคุณนะคะ คุณอาจจะเคยรู้กับเขาอาจจะเคยรู้สึกดึงดูดเข้าหากันมากๆด้วยนะแบบอารมณ์เหมือนแบบแม่เหล็ก แต่ตอนเนี้ยค่ะ คุณอาจจะไม่ได้มี passion หรือแรงดึงดูดเข้าหาเขาแล้วหรือเปล่า อันนี้บางเคส แต่คุณไปแบบมี passion หรือแบบรู้สึก happy กับการทำอย่างอื่นน่ะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบเหมือนอยากจะใกล้คุณนะคะมีแรงดึงดูดที่อยากจะเข้าหาคุณใคร เป็นคนที่จริงๆแล้วอะค่ะ เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึก สบายใจมากเลยนะ จริงๆอะ เขาไม่เคยแบบ อยู่กับใครแล้วสบายใจเหมือนอยู่กับคุณนะคะ อีกในหนึ่งถ้าตอนนี้เขาอาจจะ ขังตัวเองไว้ในความรู้สึกอะ บางอย่างที่อาจจะมีเรื่องในใจที่ยังไม่ได้คุยกันเขารู้สึกว่าการได้ปลดปล่อยสิ่งที่ค้างใจเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาสบายใจขึ้นด้วยก็เป็นได้ ความไม่สบายใจตัวนี้อาจจะแบบว่าเขาอาจจะเคยทำอะไรไว้ไม่น่ารัก และเขารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องมีการปลดปล่อยออกมานะคะ มีคนที่อาจจะเลี้ยงนกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือมีคนที่ค่อนข้างทำอะไรตามใจตัวเองหรือค่อนข้างรักอิสระในนี้ด้วย อาจจะเป็นเขาหรือคุณหรือตอนนี้เขาอาจจะอยู่ใน กรอบหรือกรงขังบางอย่างค่ะ และเขาอยากจะโบยบินเป็นอิสระ ได้ทำอะไร ตามหัวใจ นะคะ ใครอะใครอีก เป็นคนที่แบบว่า อาจจะช้า มันแต่ก่อนไม่เห็นค่าของเวลา ปล่อยให้เวลามันผ่านไปวันๆในความสัมพันธ์นะ ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ย มันช้าไม่ได้แล้วแหละ เสียเวลาเพื่อ เพราะเวลามันมีไว้ใช้อย่างมีคุณค่าอย่างรู้คุณค่าไม่ใช่เสียเวลาไงนะคะตอนคือแต่ก่อนอาจจะไม่เห็น แต่ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่า มันควรจะต้องให้ใช้เวลาให้มันมีค่ากว่านี้ค่ะ และเขาอาจจะอยากมาใช้เวลากับคุณ หรือไม่งั้นอีกหนึ่งคือเขารู้สึกว่าเหมือนเวลามันเดินถอยหลังไปทุกทีทุกทีติ๊กตัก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  แล้ว เหมือนคุณจะหายไปอ่ะจากเขาแล้วป่ะ หรือ เขายังมีแบบเขายังมีโอกาสได้รับเวลาเนี้ยจากคุณหรือเปล่าเลยนะ ในนี้มีใครไม่รู้ชอบทาลิป <laughs> ปากแดงๆด้วยนะ แดงไม่แดงไม่รู้ละ ถ้าคนที่เขาไม่รู้เป็นผู้หญิงคุณอาจจะชอบทาลิปแต่งหน้าแล้วมันก็แบบ เวลาที่คุณทาลิปสีแบบ คุณดูแบบมีเสน่ห์เย้ายวนดึงดูดใจเขามากๆเลยค่ะนะคะ ใครที่อยากเดินทางมาหาหรือไปกับคุณ คุณนะคะจะทำงานในเรื่องของการเป็นคนที่คอยแนะนำให้คำปรึกษา หรือ คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือเขาอาจจะเป็นที่ปรึกษา หรือเก่งในการให้คำปรึกษาคนอื่นแต่เรื่องตัวเองเขาไม่รอด <laughs> หรือไม่งั้นอีกในเนี่ยคือตอนเนี้ยค่ะเขา อาจจะ หาคำปรึกษาจากคนรอบข้างด้วย นะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้ ก็เป็นได้นะคะ มีคนจิตใจดีในนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นกำลังใจหรือเป็นแสงสว่างอะไรให้กับเขาคุณอาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะทำอะไรให้เขาด้วยความรักอะค่ะแล้วมัน คือเขาก็รับรู้เนาะไม่ใช่ไม่รับรู้แต่ว่าเหมือนครั้งหนึ่งเขาอาจจะเคยมืดบอดเหมือนกันนะ บอดในการรับความรู้สึกจากคุณป่ะ หรือขาดความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกที่คุณมีให้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เหมือน สว่างละเก็ตแล้วเพราะว่า บางคนที่หายกันไปอาจจะ ลองเหมือนกันไปรู้จักคนใหม่ๆไปดิ้วคนใหม่ๆ ก็เลยโดนเบิกเนตรก็เป็นได้ บางคนอาจจะมีผิวที่กระจ่างใส ออร่า ด้วยนะ มีคนไกลสมหัวข้อเลยเนาะใกล้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวไทยในไทยหรือต่างประเทศก็ได้ค่ะหรือเป็นคนที่แบบว่า อาจจะเป็นคนที่ชอบดูสารคดีบางคนก็ดีกว่าคนไกลได้เช่นกันนะคะบางคนก็ทำงานในเรื่องราวของ เกี่ยวกับอาชีพในเรื่องของการ ท่องเที่ยวการโรงแรมเพราะอาจจะติดต่อต่างชาติบางคนอาจจะใช้ภาษาต่างชาติได้ดีนะคะ คุณอาจจะดีกว่าคนไทยก็ได้นะที่ไปโตที่ต่างประเทศหรือคนไทยที่ ชอบเดินทางในไทยนี่แหละมันเพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะมันไม่ได้ specific ของใครคนหนึ่งนึกออกใช่ไหม มีคนดวงตาสีน้ำตาลในนี้ คุณหรือเขานะคะชอบเขียนคิ้ว <laughs> ตาคมตาหวาน มีคนอาจจะชอบขับรถหรือเปล่า ชอบขับรถทางไกลหรืออาจจะทำงานในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือแบบว่าบ้านอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าตัวเองไปทำงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ยต้องเดินทางไปกลับบ้านทุกว่าไปทุกเดือนทุกอาทิตย์คุณอาจจะเคยส่งข้อความหากัน Good morning หรือเคยทำอาหารเช้าให้กันด้วยก็มีหรือทานอาหารเช้าร่วมกัน นะคะมีคนชอบ คุณเป็นความเขาอยู่กับคุณแล้วเขาสงบสบายใจอ่ะบางคนอาจจะชอบอะไรที่ทางสายญี่ปุ่นเจแปนทางฝั่งคันไซเนาะเกียวโตป่าไผ่นะคะหรือเคยเดินไปป่าไผ่ด้วยมั้ย อาราเชียมานะคะมีคนชอบกินหน่อไม้ได้ด้วยนะ หน่อไม้อยู่ในป่าไผ่อะ บางคนไม่ได้คุยกันสักพักแล้วไม่ได้ติดต่อกันสักพักแล้วด้วยค่ะ นะคะ ตัวอักษรเขาหรือคุณนะคะ first name last name หรืออะไรก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิต C I N P Q R X อาจจะเป็นคนรักเก่า Z นอนกรน นะคะลัคนาราศีนะ กรกฎนะคะ มีนับทุกแบบ นะคะ เมษ กันนะคะ นับทุกแบบเนาะ และ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ เดี๋ยวขอวันก่อน วันพุธ วันอังคาร อังคารค่อนข้างอังคารคูณ2เลยนะแสดงว่าอังคารพลังงานของอังคารเยอะนะคะ วันศุกร์ ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นวันเกิด อายุวันครบรอบวันสำคัญ นะคะ8 18 28 12 21 11เดือนที่อาจจะ สำคัญหรืออะไรสักอย่าง เดือนสิงหาคม เดือนธันวาคม เดือนพฤศจิกายน อาจจะมีอายุ ที่ลงท้าย นะคะ เลข8หรือ เลขที่อยู่ในโทรศัพท์ อาจจะลงท้ายหรือ ติดกันก็ได้นะอาจจะมีลงท้ายเลข8 12 11นะคะด้วยก็เป็นได้เนาะ ขอข้อความจากเขา I feel so lost without you รู้สึกเหมือนกับสูญเสียสิ่งที่สำคัญไป แล้วมันทำให้เขาสับสนน่ะทำไงดีทำไงดีนั่งงงงอยู่ในดงกล้วยดงลาเวนเดอร์ ก็ได้นะดงลาเวนเดอร์ดูหอมดีเนาะ Have you ever dreamed of me เธอเคยนึกถึงคิดถึงฝันถึงฉันไหม นะคะ ไม่อะ ฝันถึงโอปป้าช่วงนี้ดูซีรีส์เยอะ Please come to feel my heartbeat มาใกล้ๆฉันมาไหม มาสัมผัสเสียงหัวใจฉันที่มันกำลังเต้นเพราะเธอ I need your hug อยากได้อ้อมกอดนะ หรอ ไม่เอาอะร้อน <laughs> There is no dessert in this world as sweet as your voice เขาบอกว่าไม่มีของหวานใดในโลกนี้ค่ะที่จะหวานไปกว่าเสียงของคุณและคุณอาจชอบกินขนมหวานด้วยปะ I always dream of our wedding ceremony นะคะ คุณกับเขาถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน ครั้งหนึ่งเขาอาจจะเคยตั้งเป้าหมายความจริงจังในความสัมพันธ์นี้ไว้กับคุณ หรือก็ไม่ได้ห่างเหินก็ยังอยู่นี่แหละ จริงก็มีภาพอนาคตที่เขาอยากจะมีร่วมกันกับคุณนะคะ I know I don't know what to do บางทีก็งงๆไม่รู้ทำยังไงดี เวลาที่ทำให้ความสัมพันธ์มันสะดุดนะคะ หรือตอนเนี้ยสะดุดแล้วแหละ ไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกัน <laughs> ทำตัวไม่ถูก ขออีกใบ I think I heard you sing the love song for me. เขาว่าเขาได้ยินเสียงคุณร้องเพลงรักให้เขา อาจจะเป็นเพลงที่เคยฟังหรือส่งให้กันเนาะ แล้วก็อาจจะคิดถึงคุณ หรือได้ยินเพลงแล้วก็มโนปรุงแต่งเองว่าหรือเป็นคลื่นความถี่หรือ vibration ที่คุณส่งความรู้สึกเขาหรือเปล่านะ อ่ะ งานมโนก็มา